สวยจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อาบน้ำเพิ่งเสร็จ หายไวๆ <laughs> ยัง ยังไม่หมด เปิดเข้าไลฟ์ด้วยความไวแสง ฉันก็กลับมาหา safe zone ของฉัน หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่วันนี้หยก กับ ไอ้นี่ก็ไปหาหมอ หยกตองจวง ติดกันหมดนะคะ <laughs> แต่ของแอมมันจะหายแล้วแหละแบบคือเสลดมัน มัน มันรู้ว่ามันจะหายแล้วอะ เป็นไข้ทับฤดู โอ้ยเข้าใจเลย สู้ๆนะคะ ไปไล่ไปไล่ในเพจจะว่าอีหยังเนี่ยโจมตีข่อยสนั่นหวั่นไหวข่อยละปวดหัว อยากถามหน่อยว่าไข่อ่ะมันมีวันหมดอายุใช่ไหม ใช่เป็นไข้ พี่บาส เดี๋ยวเรามากิน เม็ดฟู วิตามินของเราก่อนขนาดแอนเป็นคนกินแบบ วิตามินตลอดเลยเด้ อัดแบบหนักหน่วงมาก แสดงว่าพี่บอยเก็บวิตามินฉันไปด้วย ขอถามอะไรหน่อยไข่มันมีวันหมดอายุใช่ไหม คิดถึง ไข่มีวันหมดอายุ ไม่ใช่ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ค่ะคือแบบด้วยความที่แอนหิว แอนก็มีไข่อยู่แผงหนึ่งแผงหนึ่งเนี่ยแต่มันก็เขียนว่า ยี่สิบสองเดือนแปด หมดอายุคือวันที่ยี่สิบสองเดือนสิงหา ทีนี้เราก็เลยบอกว่าเออเราก็คิดว่าเออมันน่าจะแบบ ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันอยู่ในตู้เย็น เขาก็เลยแบบว่าตอกออกมาเบิ่งกันแล้วก็ดมมึงมันก็ไม่มี <coughs> หมายถึงว่ามันก็ไม่มีกลิ่นอะไรนะ มันก็เย็น มันหมายหมายถึงว่ามันไม่ได้มีกลิ่นอะไรเลยอ่ะ มันจะเป็นน้ำไม่มันไม่เป็นน้ำมันเป็นปกติเลย ที่ที่ข่อยได้หิวข้าวเพราะว่าข่อยมาฮอดคอนโดน่ะประมาณตีห้าตีห้าคือแบบสั่งแก๊ปแก๊ปก็คือวิ่งช้าเพราะว่าฝนตก แล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าอรดีหิวข้าวอรดีต้มมาม่าค่ะนี่ มีผักบุ้งเก่าผัก ผักบุ้งเก่าพร้อมเด้อยู่ในตู้เย็น อรดีต้มมาม่าถ้าจะกินอันนี้มันจะไม่อร่อย ก็เลยกินมาม่าต้มซองแล้วก็เลยตอกไข่ แต่มันก็ไม่รู้สึกว่ามันได้ไข่อะเข้าใจไหม ก็เลยแบบว่าเออก็กินบ่เบิดดอกทั้งสดน้ำสรุปแล้วก็คือข่อยกินไข่หมดอายุ ถ้าไม่เหม็นก็จัดเลยอ๋อใช้ได้ กินมาม่าหลายคืนมากทุกคน ไข่ อะไรไข่อะไร เลือกไม่ได้จะสั่งแก๊ปตีห้าแล้วมันไม่มีร้านอะไรเปิดเลย ไข่ไก่ ก็ให้เขามาทำความสะอาด แบบห้องก็แบบเออดีขึ้นเอารถเข็นขึ้นมาพร้อม นี่ คิดถึงห้องมากเลยอ่ะไม่รู้เป็นยังไง คิดฮอดอีหลีเด้ วันนี้ยังไม่ได้ทานรอหยกมารับ เดี๋ยวจะไปบ้านใหม่ อยู่ใกล้ๆค่ะไม่ไกลจากคอนโด เดี๋ยวจะไปบ้านใหม่ ก็ เดี๋ยวจะไปดูเขาติดผ้าม่านเสร็จแล้วก็วอลเปเปอร์ไปเช็คงานก่อน แล้วก็ จะได้โอนเงินให้เขาทั้งหมดใดๆ แล้วก็ จะไปถ่ายคลิปถ่ายคลิปขอบคุณของขวัญวันเกิดนี่แหละเดี๋ยวจะเอาของเนี่ยไปไว้ที่บ้านนู้นด้วย เพราะว่าน้องเฟอร์นิเจอร์จะเข้าประมาณอีกสามวัน เสร็จนั่นก็จะประมาณวันที่สิบเจ็ด วันนี้แต่งหน้ากับยายนิว แต่ว่าขึ้นดึก <coughs> เสื้อผ้าก็ต้องเอาไปซัก เอาไปส่งซัก เคยเป็นไหมคือแบบว่าเสื้อผ้าเยอะมากแต่ว่าไม่รู้จะใส่อะไร เป็น นี่ไงเสื้อยืดอีกตัวหนึ่ง ใช่ แม่นยัง ใครแหมใครใกล้แหม เออฝากด้วยใครอยู่นครพนมใกล้ๆหรือว่าอยู่ใกล้ๆนครพนมนะคะวันที่สิบสามกันยาคือแอนอาจจะไปแสดงที่นครพนม อยู่แล้วที่ร้านอะไรสักอย่างแต่ว่าคือพอดีอ่ะมีการได้ คือแอนไปขอพรตั้งแต่ตอนที่แอนไปกับพี่นุแล้วก็ไปกับบาสอ่ะไปนครพนมรอบนั้นอ่ะจำได้ปะเออนั่นแหละก็คือไปขอพร กระบนไว้ละเอายังไงกับขอพรกระบนไว้นั่นแหละ แล้วก็เลยแบบว่า ก็คือได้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 มาตั้งนานแล้วนะคะก็เลยกะว่ารอบนี้ก็คือจะไปถวายก็คือจะไปมีมีการบวงสรวงนะคะบวงสรวง <coughs> บวงสรวงที่ลานศรีสัตนคราชนะคะวันที่สิบสาม สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นประมาณนั้นคือช่วงเวลานั้น ไปทำบุญด้วยกันได้นะคะ เคยไปขอปู่ไว้ เคยไปขอปู่ไว้ว่าให้ได้รถตู้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอะนะมันก็เหมือนกับของานเยอะๆเป็นที่รู้จักอะไรเงี้ย ใช่ใช่ ไปไปด้วยได้นะคะไปเจอกันนะคะเพราะว่าแต่แอนไปคนเดียวนะพี่บอยไม่ได้ไปเพราะว่าพี่บอยจะหยุด หยุดคือพักคือสิบสองสิบสาม หรือเปล่ามันจำไม่ได้ อย่าไปอย่าถามหาเล่าขั้นสัวมีเล่าก็คือเห็น ขั้นสัวบ่มีก็คือบ่ได้ไป ช่วงนี้ไปแตะต้องแกไม่ได้แกทำงาน ใช่ ใช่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  ฝากไปบอกหน่อยบางทีแบบว่ามัน ขันว่าเป็นขานตอบดอกพี่น้องแบบว่ามันก็เป็นอีหยังที่แบบว่าจริงๆเราถาม เราถามสารทุกข์สุขดิบกันเรื่องอื่นก็ได้อะไรอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่แบบว่าพี่บอยไปไหนคะพี่บอยไปไหนคะอะไรเงี้ยถ้าทุกคนตื่นเช้าขึ้นมาแล้วทุกคนเห็นแบบน้องๆเขาไลฟ์สดกันอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นอยู่แล้วไหมว่าเออเรากับซ้อมมึงสิไหม การออกพรรษา อ๋อ <coughs> ไม่อยากฉีดยาจริงๆมันก็ไม่ได้ไอหรอกแต่แบบเวลากินน้ำกินอะไรไปแรกๆอ่ะมันก็จะไอ ไอแบบขับเสลดออกอ่ะ เออให้มันไอเนี่ยค่ะเวลาลองมันก็บ่ได้ไอดอก มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของแบบร่างกายมัน อย่าไปอีหยังมากมาย ใช่ใช่ใช่ เก้าตุลานครพนมอ๋อดา มันใกล้ใช่ไหม ทีแรกพี่ก็จะรอวันที่เก้าแต่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่สบายใจพี่ก็เลยแบบว่าให้แม่ต๊อกแต๊กแบบ ดูเรื่องบวงสรวงให้อะไรเงี้ยค่ะทีนี้พี่ที่พี่บนไว้อะคือพี่บนพี่ลิต้าไว้จะให้พี่ลิต้าไปรำ ทีนี้บังเอิญว่าพี่ลิต้าว่างพอดีเดี๋ยวพี่โทรไป confirm กับเขาอีกรอบ ก็คือน่าน่าจะได้เจอพี่ลิต้าให้พี่ลิต้ารำถวายให้ เจอจะมาวันที่สิบสามถึงสิบเจ็ดแล้วก็ส่วนที่เหลือวันนั้นไปเดิน ไปเดินเมืองทอง วันนั้นไปเดินเมืองทองวันที่ สามหรือสี่กันยาที่ผ่านมา ไปกับพี่บอยนะคะก็ไป งานเฟอร์นิเจอร์แฟร์อืม ก็เลยไปได้เตียง โซฟาอะไรเงี้ยคือราคาถูกมาก ตอนนี้เขากำลังทำโรงรถอยู่ กะว่าจะทำให้เสร็จทุกอย่างนะคะแบบคือเหมือนพร้อมอยู่เลยแล้วก็เดี๋ยวถ้าน่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้ที่มีเวลา ก็จะเริ่มย้ายของเลยก็จะได้เคลียร์ของ สำหรับใครที่แบบว่าอยากได้เสื้อผ้าไปเอาไปใส่แบบ เดี๋ยวจะปล่อยให้ราคาแบบจุกๆคือเสื้อผ้าหนูอะส่วนมากมันจะแบบว่า มันจะแบบ ใส่ไม่ไม่ไม่หลายครั้งอะ ใช่ คือเป็นแล้วแล้วเราก็ไปได้ละไอไปไปเจอร้านที่แบบว่าที่มันโอเคแหละก็ไปลองนอนดูอะไรเงี้ยไปลองนอนที่นอนดูไปลองนั่งดูอะไรเงี้ย ก็ ก็ถูกใจร้านหนึ่งแล้วทีนี้เขาก็จำทีแรกเขาก็จำเราไม่ได้ พอแบบ สักพักหนึ่งเขาก็เลยแบบจำได้ ก็เลยแบบว่า นั่นแหละก็ได้ราคาแบบว่าราคาโคตรลดเลยอะราคาแบบถูกมาก เพราะว่าทีแรกอะถ้าจะเอากับพร้อมของอินเด็กก็ราคาก็จะแบบสูงขึ้นนิดนึง คือหนูหักเฟอร์นิเจอร์แบบต่างๆที่ออกจากอินเด็กตอนทีแรกอะ เยอะหลาย หลายแสนอยู่ ก็เลยบ่เอาก็เลยอยากไปเบิ่งเอง <coughs> หกฟุต แหม ล่าสุด ใช่กางเกงยีน แจ็คสิเดมีเวลามาเอฟบอ เยอะมาก เยอะมากค่ะเสื้อผ้าโลออกให้หมดเลย ตัวเล็กตัวน้อย เอา เตรียมเอชุด ครูดาวชุดชุดที่มันเป็นแบรนด์อะเหมือนชุดถ่ายรายการอะครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวทุกคนเอาไปออกงานหรืออะไรเงี้ย มันก็ได้ เนี่ยอันนี้คือแบบอันเนี้ย ที่ไปออกรายการมาใช่ไหมเอออันนี้ก็ครั้งหนึ่งใส่แล้วแค่นี้ อันนี้สีส้มที่ไปออกไลฟ์สด จักสี่แหมชุดจักสี่แหมข่อยว่าใส่อีกเด้ นี่อันนี้ก็มีกุ๊กไก่ใช่ไหมสองสีของซาร่า น่ารัก ไม่บ่ใส่เด้ข่อยบ่ใส่อีกเด้นี่ <coughs> เยอะมากพวกอันนี้เป็นเป็นงานป้ายเกาหลีแล้วก็มีของของแบรนด์ส่วนมากก็จะเป็นลินอลาว เราชอบเข้าไปดูลินอลาวลินอลาวก็ก็น่ารัก มันดูเป็นผู้หญิงดี เอา แล้วก็จะแบบใสๆนะไม่มีอะไรมากเขียนคิ้ว ปัดแก้มจุ๊บจิ๊บแล้วก็จบ คิดถึงแม่ใส่ชุดกุ๊กไก่ ตอนนี้เริ่มเป็นห่วงภาพพจน์แล้วว่า ใส่อะไรไปมันจะเป็นยังไง ฟิลเหมือนแบบมีคนจับตามองเยอะกว่าเดิม แต่ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะ เห็นไหมเหมือนวันเกิดแล้วก็ใส่ปกติ <coughs> เน็ตเก้าบาทขอสิท่านมัวโอ้ยพี่บี ให้น้องมีเวลาหยุดก่อน เอาจริงๆขนาดพวกแดนเซอร์ใช่ไหมพี่ก็เอาเสื้อผ้าไปให้ ปาร์ตแม่ จริงๆแม่ก็แอบโป๊อยู่นะมีเต่าอ่ะจริงๆจะมามักสื่อเสื้อผ้าโป๊ค่ะอยู่ได้โน่นจริงๆนะมีทุกอย่าง รอเอฟกางเกงยีนพ่อเออเดี๋ยวจะไปปล่อยของแกด้วยเอาปล่อยทิ้งเลยกางเกงยีนอ่ะ เดี๋ยวเจอ <coughs> แล้วมันเป็นกางเกงยีนแบบ แบบสีและผ้าแบบ ของของของวัยรุ่นในยุคนั้นนังสิแหม่เออ ซึ่งมันอาจจะบ่แบบตอบโจทย์ในยุคนี้เท่าใด โอ้ยลืมล้างถ้วยเดี๋ยวไปล้างถ้วยก่อนเด้อ <coughs> ทีนี้วันนี้ว่าจะไปทำผม พรุ่งนี้ละกัน เอาไว้รุ่นยุคนั้นเนาะ ว่าแต่ของขัดเธอได้นั่น ซื้อกางเกงให้เยอะมากซื้อกางเกงให้ใหม่อ่ะ ซื้อให้เยอะมากจริงๆไปทุกครั้งไปห้างทุกครั้งต้องซื้อให้ เพราะว่าอะไรเพราะว่า แกจะแกจะ mix and match ไม่ได้ไหมเข้าใจในความ mix and match ไหมแล้วตัวเองก็ชอบเป็นคนที่แบบว่าไลฟ์สดหรือทำอะไรอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการการเลือกเสื้อผ้าการอะไรเงี้ยมันจำมันมีความจำเป็นมากกับการที่ ที่จะทำให้เราดูดีหรือดูแก่หรือดูเด็กหรือดูอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอันอันนี้คือใช้ได้กับทุกคนเลยนะอย่างอย่างแอนอะแต่ก่อนคือแอนก็ไม่ได้ ไม่ได้สนใจอะไรมากมายว่าว่าตัวเองแต่งตัวยังไงแต่ว่าแต่ก่อนนะฉันก็แต่งแบบแต่งแบบคือเด็กหน่อยอะแต่งเหมือนเด็กน้อยอะเหมือนแบบใส่เสื้อชอบใส่เสื้อผ้าแบบเหมือนเด็กอะแต่คือบางที เราก็อายุเยอะแล้วแหละ แต่พอสักพักนึงหลังๆมาก็เริ่มแบบเข้าถึง เข้าไปดูในร้านแฟชั่นมากขึ้นว่าเออมันควรที่จะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย มันมีอะไรมาใหม่บ้าง เออ เจ็บอยู่ได้อยู่เดียวกันก็พอ นั่นแหละมันถึงคนถึงได้มองอุ้ยทำไมทำไมแกดูดีขึ้นทำไมแกดูแบบทำไมแกดูหล่อขึ้นทำไมมันเป็นแบบเกี่ยวกับเสื้อผ้าเป็นเกี่ยวกับการแต่งตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ทรงผม ปกติแล้วตัดสั้นเหรอเด้แต่นี่คือแบบช่างช่างผมมาบอกไว้ว่าพี่บอยไม่ให้ตัดไม่ให้ตัดนะไม่ให้ตัดแค่นี้พอแล้ว เพราะเราจะเป็นโอป้า ลิปอันนี้สวยมาก คือทาขึ้นร้องเพลงทุกวันแล้วทา everyday คือดีมากมันเป็นก๊อตแต่แบบ Slow Jam เบอร์แปดของ Bobbi Brown ยกมันไปสื่อมามันมันมันมามันสื่อมาถ้ามันบ่ใช่มันเลยเอามาให้ข่อยมันนี่มันเลยงามแหม ไปซื้อเด้อ ตำ แลนตำอย่างเดียว ช่วงนี้ก็จะเป็นนักสืบ ไม่ใช่คอสตูมอย่างเดียวคือแบบว่าอยากให้เขาใส่อะไรก็ต้องซื้อให้เขาไหมเข้าใจไหมคือทุ่มไปอีก <coughs> ไม่หรอกเวลาไปกับแกแกก็แบบ พี่เลือกนี้พี่เลือกหลายๆตัวนี้แกก็จะจ่ายเลย จ่ายเฮาพร้อมถามพ่อพร้อมว่าอยากได้อะไรไหม แกเป็นคนสปอร์ตเด้ พี่บอยแกเป็นไม่ไม่ใช่คนตนี แต่แกเป็นคนที่แบบว่าถ้าอยู่คนเดียวก็คือแบบเก็บตังค์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเก็บเงินเป็นแต่ว่า ในส่วนของของเหมือนเวลาที่แบบกินข้าวหรืออยากได้อะไรหรือ แกไม่เคยห้ามเลย เหมือนกับฉันแอบซื้อกระเป๋าอย่างนี้ฉันไม่บอกแกเด้ ซื้อมาแล้วต้องบอก ใช่น่ารัก แต่พี่ก็จะไม่หมดอะไรหมดไปกับเสื้อผ้า ถ้าถามว่า ทำอะไรแล้วให้มันดูดีคือตอนนี้มันมันกลายเป็นอย่างนี้เสื้อผ้ามันมันมันจำเป็นต้องมีเยอะอย่างกางเกงในอ่ะมีแบบ มีเป็นร้อยตัวเข้าใจไหมคือกางเกงในเราต้องแบบสต็อกไว้หลายตัวเพราะเราเป็นคนเดินทาง หลายคนถามว่าแบบเราเอาเวลาไหนไปซักผ้าเราเอาเวลาไหนไปแบบนี่ไม่เสื้อผ้าคือยาวไม่ได้มีการซักนะตอนนี้คือสองถุงอะไรเงี้ยกางเกงในคือต้องสต็อกไว้เพราะไม่มีเวลาซัก แต่คือกลับมาอย่างเงี้ยอ่ะโอเคชุดชั้นในแอนซักเองนะ ไม่ได้ให้ร้านซักอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้มันก็จะเปลี่ยนเวียนกันเอาเซตนั้นที่มาซักมาที่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็ <coughs> แล้วเวลาเดินเดินเดินไปห้างงี้ใช่ไหมเดินไปห้างไปแบบ เอาเหมือนชุดอันชุดที่ไปเชียงใหม่อะไรเงี้ยที่แบบ หลายหลายตัวนะที่แกแบบว่า แกซื้อให้อ่ะหมายถึงว่าเดินไปแล้วก็แบบ คือเขาก็คิดว่าแบบเขาเจ้าสิมาถามเขาแหมว่าแบบอยากได้อะไรไหมอะไรเงี้ยเออเดินไปนะก็จะแบบว่า อุ้ยชุดนี้น่ารักจังเลยเข้าไปดูไหม เอาเลยเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยแหมมันเป็นอย่างที่แบบ ขอบคุณนะ แหวนอันนี้คุณแม่ซื้อให้นะคะ คุณแม่ซื้อให้ในวันแม่แทนที่จะให้คุณแม่แต่ว่าไม่ใช่คุณแม่มาให้ ส่วนวันเกิดพี่บอยแอนไม่ได้ซื้ออะไรแอนซื้อ ซื้อกระเป๋าตังค์หลุยให้ใบหนึ่งหมื่นกว่าบาท บอกแพงหรอก แต่แอนจะปล่อยกุชชี่ใบนี้นะ ใบนั้นอะ รู้สึกว่าบ่ได้ใส่อะ บ่รู้สิพายไปใส่ แม่ซักให้พ่อไหม <sighs> เธอฉันเป็นแม่บ้านแม่ฉันก็ต้องเฮ็ดทุกอย่างบ่ แล้วทีนี้เออพูดถึง เรื่องเสื้อผ้าคือจำเป็นต้องมีแบบ หลายหลายหลายล็อตอะหลายตัวเพราะว่า เพราะว่าเราเดินสายอยู่ตลอดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีเสื้อผ้าที่คอนโดมีเสื้อผ้าที่บ้านพี่บอยแล้วก็มีเสื้อผ้าที่บนรถ เพราะฉะนั้นมันจะ มันจะหาหยากแห้งเสื้อผ้า มันจะเป็นอีอย่างที่แบบว่า กางเกงตัวนี้ซื้อมาไปแล้วไม่รู้อยู่ไหนอันนี้ใจสิหาใส่ก็คือใส่บ่ได้รู้สิไหม ก็เลยแบบจำเป็นต้องมีหลายๆตัว